ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับค่ำคืนนี้แอดกลับมาอยู่ที่วัดป่าดงนาเพลินนะครับท่านพระครูก็เลยบอกว่าให้เอาคลิปก่อน ใครเลยนะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้เสาร์เพื่อพระครูเพิ่นบ่ว่างเนาะครับเนาะเอาเพิ่นก็เลยให้ เอาคลิปตัวเลขแนวทางฝาก เอฟ ซี ในค่ำคืนนี้นะครับเอาก็มาเข้าไป กราบนมัสการท่านพระครูพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พร้อมด้วยในคลิปต่อไปตามต่อช็อตเด็ดกันในคืนนี้ จะมีหยังกลับมาลุ้นกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับมีช็อตเด็ดๆแน่ในคืนนี้นะครับ นี่แหละครับสถิติเก่านะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับสถิติเก่าที่ออกมาแล้วผ่านมาแล้วนะครับ ปูไพ ซึ่งมาลงแม่ไล่นะครับนอกจากคือสามแปดห้าศูนย์สามศูนย์ห้าซึ่งศูนย์ห้าเข้าตรงๆนะครับ ย่าสมอนให้แปดสามห้าสามศูนย์ห้าศูนย์ก็เป็นเพียงแค่ตัวกลับเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อืม
ย่าอมรเนี่ยก็ให้ห้าสามแปดแปดหนึ่งห้าศูนย์
อืม อืม
ก็คือ ไปเน้นอยู่ที่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ส่วนนาคน้อยนะครับเนาะนาคน้อยเมื่อนั้นแอดบริไทยทำเพราะว่าแบตหมดนะครับ
ลูกไปอยู่น้ำยา
นาคน้อยไป ส่งอยู่ที่ ต้นตะเคียนใหญ่
เออ
นะครับ อยู่ที่ย่าสมอนต้นตะเคียนใหญ่นะครับก็ได้เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับน่าเสียดายเนาะครับเนาะ
เออ
เอฟ ซี ทุกท่านครับแอดบริไทยทำให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็เป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ไปตัดเหรียญสองตัวก็เขาศูนย์เจ็ดไปนะครับก็
อืม
แสดงว่าเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับอยู่ที่วัดป่าดงนาเพลินนะครับก็ ขอแสดงความดีใจนะครับสำหรับท่านใดที่ได้โชคได้ลาภจากทาง วัดป่า ของวัดปูไพเนี่ยนะครับ
อืม
เอาใน
วัด วัดดงนาเพิ่นเก่าแต่ว่าดองบ่อมเล่าเป็นชื่อใหม่
วัดป่าดงนาเพลินนะครับ วัดป่าหนองบวมเราธาตุแก้วเนรมิตนี่ก็วัดเดียวกัน
วัดวงเล็บวัดดงนาเพิ่น
กับกับวัดป่าดงนาเพลินคือเก่านะครับ
เออ และโหลดก็ได้
และวัด
เออ
ปูไผ่อย่างเดียวกันนะครับ
เออเออ
เพิ่น เอื่นเพิ่นเรียกกันสามอย่างเนาะครับเนาะ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ดีใจน้ำนะครับสำหรับท่านใดที่โชคดีได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ เอาก็มาลุ้นกันนะครับคืนนี้น่าจะมีช็อตเด็ดๆกันนะครับ เอาวัดนี้ก็มา ตามความฝันของท่านพระครูกรเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
วัดตาดเขาก็ออกมาได้เลย
กราบนมัสการครับท่านพระครูครับ
สาธุสาธุ อืมโอ้
เป็นยังไงครับฝันละบอเนาะบัดนี้นิมิตฝันละบอครับพระครู
โอ้ฝันอยู่ เออฝันคักฝันแนวขึ้นนี่
โอ้ฝันเมื่อคืนนี้มันบ่ครับ
เออเพิ่นบอกให้ พี่จะบอกเปลี่ยนปัญหา
เอาอีกแล้ว
สามงวดมาบอกเปลี่ยนปัญหาล้วนๆเอาบ่ได้
ครับผม
มันขึ้นมันบอกเป็นตนเป็นตัวแล้วมันขึ้น บอกเป็นตนเป็นตัวเลย
บอกบอกเป็นตัวเลยบ่ครับ
เออ ตะกี้ก็ว่าบอก ย่างอุ้มต้นตะเคียนสามรอบ บาดมานอนมือไม่ก็ว่าฝันว่า คน หามกะละมังเนื้อมาถวายเนาะสามคนนอนกับสามศูนย์เนาะ
ครับผม
โอ้จะมาที่ได้ครับเพิ่นบอกต้องเป็นปัญหาเมื่อคืนก็เลยฝันว่าเพิ่นใส่ชุดเขียวแล้วเพิ่นย่างเฮี้ยงกันมาย่างน้ำนางน้ำกันมา
ครับผม
ก็เลยเลยม่วนเพิ่นนิมนต์ออกมานอกกุฏในลูกพระว่าซั่น มาเพิ่นก็เลยกราบโอ้ใส่ชุดเขียวเหลืองเขียวอารามเลย
ครับผม
เออ เพิ่นก็ได้ว่าโอ้มาอย่างไหนเนาะย่าพ่อย่าแม่เอ้ยว่าซั่นเนาะ พอมีแนวสิขอว่าซั่นพ่อจะขอไม้ขั้นเท่าว่าซั่น
โอ้เพิ่นอยากได้ไม้เท่าแม่นบ่ครับ
เอออยากได้ไม้เท่าเออ อยากได้ไม้เท่าว่าผมก็เลยว่า โอ้โอ้สิหาดอกมืออื่นไม่เท่าว่าซั่นดอกเออ ผมก็เข้าเข้าได้ว่ามันมาจังซี่เพิ่นจังออกเพิ่นต้องมาจากต้นตะเคียนเนาะ
ครับผม
เออสิหาดอกพ่อเอ้ยไม่พ่อหาได้อยู่ว่าซั่นก็เลยคุยกันได้บ่นะ คุยกันเลี้ยงเฮ็ดเลี้ยงสร้างวัดนี่ไง
ครับ
มันก็ค่อยเปลี่ยนค่อยไปเพิ่นว่า เฮาอย่าไปฮ้อนไปฮ้นหลาย มันมันมันสิเกิดขึ้นมาดอกเพิ่นว่าน่ะ โอ้ย ศาลาโจงปวงอยู่ที่พอว่าซั่นดอกเลี้ยวไปได้พี่ว่าซั่นดอกโจงปวงเออโจงปวงมันสิแล้วดอกลูกเอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่า เออการเฮ็ดการสร้างนี่ พ่อสิบอกดีๆเด้อว่าซั่น คะแนนคะแนนสิบแปดนี่พ่อให้ พ่อให้สิบคะแนนว่าซั่น
โอ้
เออ
ครับ
อืม คะแนนคะแนนสิบแปดนี่พ่อสิให้ยังอยู่สิบคะแนนเด้อว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นบอกกันนะเออ มานี่ก็เลยมา นั่นเบิ่งมา อัน คะแนนที่แปดพ่อให้สิบคะแนนนี่ว่านี่เออ อันมาบวกกันเบิ่งมันได้ยี่สิบมันได้สองแปดบาทเนี่ย
โอ้ครับผม
เออ
สิบแปด
กับอัน ผู้เฒ่านี่ก็ เก้าก็แปดมันบ่ล่ะเออบ่ถ้ามันให้มาจังซี่ให้ง่ายๆเลย คือบ่เอาง่ายๆแน่มันอยู่ <laughs> เออ เอาบวกกันเบิ่งหั่นเด้มันคือสิต่ำเด้ผมก็ว่าอยู่เด้
แปดกับสองแปดนะครับเนาะ
อืมมา เออ กับสิบ กับกับเก้าแปดว่าซั่นมันว่าผู้เฒ่ามันก็สิเป็นเก้านะ เก้าแปดกับสิบเพิ่นว่าคะแนนเต็ม คะแนนอันสิบแปดนี่พอให้ยังอยู่สิบด้วยการเหตุการณ์สร้างเพิ่นว่าจังซี่แหม
โอ้ครับผม
นี่ล่ะเออ ให้ YouTube ให้ เอฟ ซี เฮาแอดมินเฮาตีเบิ่งนำกันเนาะ
ครับผม
ตีรวมๆกันเบิ่งพิจารณาเบิ่งให้ดี ผู้เขาบอกกันอยู่ในป่าพี่ดิ ผู้เขาออกอยู่น่ะรถแล่นบึ้มๆอยู่ในเมืองเจริญเจริญหมุนแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ไฟฟ้าก็มีหยังก็มีครบวงจรปึ๊บเลยแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าบ้านเฮามันบ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังดิ
โอ
เออว่าพิพิจารณาเบิ่งดีๆ
้ ครับผมยักษ์หนึ่งมาใส่กับเก้าแปดนี่สิบ่งามบ่ครับปัน
เออเป็น เฮ้ย ก็แล้วแต่เดี๋ยวมักไหน เออยับลงมาใส่กัน <laughs> อืม
ครับผมหนึ่งเก้าแปดนี่สิบ่งามบ่ปัน
อืมเออ
แต่คงสิบ่เป็นหลายตัวเนาะครับเนาะ
เออยันว่าหลายตัว สมัยตะกี้เลขขั้วก็ยังซื้อดอกเว้ย <laughs> เออแม่นบ่
แม่นครับผม น้อย
เออ เลขขั้วสี่สิบสี่ตัวหมดตัวสมัยตะกี้พากันเอาอยู่ว่าสันโตผู้เฒ่า
ๆเอาเบิด
อ่าผมมาจังซั่นล่ะว่าเพิ่นก็มาบอกจังซั่นละ เออเพิ่นก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเพิ่นให้เป็นตัวสงสัยเพิ่นบอกเอาให้ไปสูงๆเลยแล้วกินของพวกเจ้า เพิ่นมาเฮ็ดไว้แล้วเฮาก็
เกิด
คือเพิ่นบอกที่เฮานั่นแล้วเพิ่นเลยอยากให้เป็นนั่น อืม
ก็ เน้นอยู่หนึ่งแปดเก้าแปดนี่เนาะครับเนาะ
ครับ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 
หนึ่งเก้าแปดนี่เลยครับผู้
ครับ เออ
สามตัวเน้นอยู่ที่หนึ่งเก้าแปดนะครับก็สลับเด่นหกประตูแล้วก็ยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล่ไว้นะครับ
อืม แม น แม่นอืม เป็นแนวทางของเฮาเนาะสำหรับที่งวดหนึ่งหัน
ครับผม
อันญาติโยมผู้เพิ่นแนวทางหรือผู้เพิ่นโชคดีก็จะ ประทามีผู้โชคดีเพื่อจะ มีอานิสงส์ส่วนบุญจากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาทั้งวัดว่าอารามของเฮาพี่เนาะ
ครับผม
เออก็ติดต่อทางพ่อใสได้หรือว่าทายเอาพ่อท้องใสได้หรือว่า เอาเบอร์โทรนำแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาเบอร์โทรผมลงให้แหน่
ติดติดต่อทั้งพระครู่โดยตรงเลยนะครับเบอร์โทร
อืม เออสาธุสาธุเฮ็ดให้แหน่
ศูนย์หกหนึ่งนี่เป็นบ่ครับ
เออศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าเบอร์เดียวนี้ก็ได้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้า
ศูนย์แปด
อืม
สอง เจ็ด เจ็ด สามห้า
เออนี่ล่ะสำหรับผู้
สองสี่
เพิ่น
หกแปดสิบ
ผู้เพิ่นโชคดี
ครับผมก็คือติด
ผู้เพิ่นมหานวดนึงหันเนาะ
ครับผมก็ติดต่อพระครู่โดยตรงเลยนะครับ
เออมีใจ เออมีใจใส่ศรัทธาอยากเฮ็ดบุญสร้างบุญ วัดซื้อหลอดไฟมือมึงเว้นกันได้หลอดไฟสองหลอด <laughs> สองหลอดเออแต่ว่าจะเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังท่านหลอดไฟพลังแสงอาทิตย์เฮา
โอ้เพิ่นบริจาคมาอีกสองหลอดมาครับ ครับผม
เออ มื้อนี้ YouTube เพิ่นสิมาเบิ่งอยู่ดอกยามมื้อคืนมืดซ้ำใดวัดบ่มีไฟฟ้า
ครับผม
เบิ่งเอาเด้อโยมพ่อโยมแม่เฮาสร้าง บุญสร้างกุศลได้เจ้าของสร้าง เออท่านสายสายสว่างสายบุญได้เจ้าของหลอดบุญหลอดสว่างเนาะ
ครับผม
เย็ดใจก็ใจเลี่ยมใสเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นเนาะพอเนาะ
ครับผมครับ
อ่าแต่มากอ่ะนี่เท่านี้ละอืม
ครับกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณหลายๆนะครับเอาสำหรับท่านใดนะครับที่บ่ได้โชคแต่ว่าก็อยากจะทำบุญก่อนรับโชค
แนวทางก็ได้
ก็ติดต่อท่านพระครู่โดยตรงนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับติดต่อที่เบอร์ตามนี้เลยนะครับ
อืม
ติดต่อท่านพระครูโดยตรงถ้าหากว่าท่านอยากทำบุญ ก่อนที่จะรับโชคนะครับหรือว่าได้รับโชคในงวดที่ผ่านมาแล้วอยากจะร่วมทำบุญก็ติดต่อท่านพระครูเลยนะครับ
อืม
ติดต่อท่านพระครูได้โดยตรงนะครับ โดยทางวัดเพิ่นจะบ่มีการเลี่ยไล่ใดๆทั้งสิ้นนะครับสุดแท้แต่ เอฟ ซี
อืม
จะมีจิตใจใสศรัทธาอยากร่วมบริจาคอยากร่วม เฮ็ดร่วมสร้าง ถวาย ไฟพลังแสงอาทิตย์หรือว่าจะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทางด้านศาลาเนาะครับเนาะทางวัดไม่ได้เลี่ยไรไม่ได้ปล่อยซ่องแต่อย่างใดนะครับ แล้วแต่จิตใจ เอฟ ซี จะมีใจใสศรัทธา หรือว่าท่านอยาก ทำบุญ ก่อนรับโชคงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกห้านี่ก็ติดต่อท่านพระครูได้เลยนะครับ แต่ว่าก็โทรเป็นเวลาได้ครับได้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ บางครั้งนะครับ ท่านพระครูอาจจะบ่ว่างก็จะบ่ได้รับสาย ก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะครับเนาะ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านครับเพื่อ ท่านพระครูเพิ่นติดธุระป้าปังก็อาจจะบ่ได้รับหรือว่าในเวลาทำกิจของสงฆ์อาจจะบ่ได้รับนะครับ ก็ขออภัยแทนท่านพระครูไว้ล่วงหน้านะครับ ก็ให้โทรเป็นเวลานะครับเอาสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็คือหนึ่งเก้าแปด สองตัวก็คือเก้าแปดกับหนึ่งแปด ตัวกันคือสองแปดกับหนึ่งศูนย์นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กดไลค์กดแชร์แก่ทางช่องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับเด้อสำหรับค่ำคืนนี้ตามต่อกันในคลิปหน้ามีช็อตเด็ดแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม